สวัสดีครับ ก็คลิปนี้มาแนะนำวิธีสำหรับใครที่ใช้เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้อยู่นะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะฮะ อายุการใช้งานเครื่องนี้ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เจอตอนนี้คือพอเราเปิดเครื่องนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งเต็มจะติดตลอดเวลานะครับทำให้มัน น้ำแข็งมันไม่ทำนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันนี่ครับ อาการเดี๋ยวสุดท้ายพอหลังจากพอมันเตรียมจะโหลดน้ำขึ้นมานะครับ มันก็จะ มีไฟน้ำแข็งเต็มขึ้น ก็คือเซ็นเซอร์มันเสียนั่นแหละนะครับ นี่ครับ พอมันเตรียมจะปั๊มน้ำขึ้นมาใช่ไหมครับ ไฟน้ำแข็งเต็มเนี่ยติด พอเซ็นเซอร์มันเจออะไรสักอย่าง ทีนี้ มันก็จะไม่ทำน้ำแข็งเลย วิธีแก้ไขปัญหาคือให้เรากดปุ่ม เลือกไซส์น้ำแข็งนะครับ ค้างไว้ 10 วินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บึ๊บ เพียงเท่านี้ครับ มันก็จะเริ่มทำงานตามปกตินะครับ คือปั๊มน้ำขึ้นมาเพื่อทำน้ำแข็งได้ แต่ไฟเซ็นเซอร์ก็ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นเหมือนวิธีการบายพาสเพื่อให้มันทำงานได้นะครับ นี่ครับ ได้ยินไหมครับ อันนี้เครื่องโหลดน้ำแล้ว เดี๋ยวพอน้ำเต็ม จุดที่มันทำน้ำแข็งได้ มันก็จะเครื่องก็จะสตาร์ทขึ้นมาเพื่อทำน้ำแข็งครับ อันนี้ก็ยังโหลดน้ำอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคง่ายๆนะครับ เพื่อให้ ทุกคนที่ใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่และเจอปัญหาแบบเดียวผมนะครับ ไม่ต้องไปนั่งแกะเครื่องหรือว่าส่งไปซ่อมนะครับ เพราะว่าก็น่าจะ <laughs> หาคนรับซ่อมยากอยู่เหมือนกันนะครับ วิธีนี้ก็จะสามารถทำให้ใช้งานได้ตามปกติครับ นี่ครับ เครื่องขึ้นมาทำงานแล้ว ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ